ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเบลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นRagnarok Classic GGT นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเวล ตัวละคร Knight นะครับ ตัวนี้ก็เลเวล 67 แล้วนะครับตอนนี้ สำหรับ status ก็จะมี Strength 30 นะครับ แล้วก็ AGI ผมอัพไป 88 นะครับ แล้วก็ Dex 20 นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ map ที่ผมมาก็คือ map แมวน้ำนะครับ map นี้ก็แนะนำเลเวลสัก60 ถึง 75 นะครับ map นี้มาได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hun นะครับ หรือว่าแต่ที่นิยมที่สุดก็น่าจะเป็น Rogue นะครับ เพราะว่าเขาจะนิยมมา steal หาใบ blue กันนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มา 7 ใบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ราคาแพงนะครับ ก็สำหรับการมาเวลนะ ผมก็แนะนำให้มาแบบเป็นปาร์ตี้นะครับ หลายๆคนนะครับ จะทำให้เวลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีคนคอย support เราด้วยนะครับ A B T ครับ ก็เราอาจจะเห็นคัสหนึ่งมาบ้างนะครับ แต่เลเวลที่แนะนำก็คือประมาณ 60 นะครับ 60 ขึ้นไปนะครับ ผมก็เล่นเป็นสาย critical นะครับ ของสวมใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ้โห โดนลุม 3 ตัวนะครับ ก็ถ้าใครจะมานะ ก็แนะนำให้ใส่เสื้อธาตุน้ำได้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมี skill ธาตุน้ำนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ โอ้โห Rogue เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> Rogue กับ Priest เดินตามนะครับ Rogue คอย steal นะครับ จริง Assassin ก็ steal ได้นะครับ แต่ว่าต้องอัพ Dex มาสักพอสมควรนะครับ ผมก็เพิ่งจะย้ายมาจาก map Sandman นะครับ Sandman นี่ ผมอยู่จนเวล 64 เลยนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ พอมาแล้วเนี่ย โอ้โห ชีวิต ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ของ drop นี้ เยอะขึ้นด้วยนะครับ เรียกได้ว่า เป็น map ทำเงินเลยนะครับแบบนี้ ซีกอนนี่ก็จะขายได้ประมาณ200-300นะ แล้วก็จะ drop ไซฟ้าด้วยนะครับ ไซฟ้านี่ก็ขายได้ประมาณ300นะครับ นี่ Wizard ก็ยังมานะครับแบบนี้ ก็ใช้เวทธาตุลมนะครับ นี่เห็นไหมเขาเอาพีทมาเดินตามนะครับ ถ้าผมมีพีทเดินตามก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าพีทจะมี skill กอเรียนะครับ ก็แบบนี้ monster ก็ถือว่า ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันดีอย่างที่ monster จะอยู่แค่บริเวณชายหาดนะครับ ข้างบนมันจะไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้เรา ไม่ต้องเดินหา monster นานนะครับ ก็เนี่ยเดินหาแค่บริเวณชายหาดนะครับ ถ้าเรา AB หมดเราก็เดินมาขอ AB แถวๆนี้นะครับ จะมี ปาร์ตี้พีทอยู่เยอะเลยนะครับ ยิ่งช่วง 2-3 ทุ่มเนี่ย ถือว่าเยอะเลยนะครับ ทำให้เราเวลได้สบายขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้โห ทำไมนายไฟช้าจังอะ นี่สายมีดนะครับ Assassin อันนี้สายกาตา โอ้โห คียังโหดอะ Assassin patch นี้บอกเลยว่าเก่งมากนะครับ จากเมื่อก่อนที่แบบธรรมดานะครับ patch นี้นี่มาแบบ เก่งเลยนะครับ Assassin เพราะว่า critical สามารถที่จะติดเบิ้ลได้นะครับ ทำให้ Assassin นี้ทำ damage ได้สูงเลยนะครับ โอ้โห แทบจะล้มเมื่อกี้ <laughs> แทบจะต้องล้มเพื่อ save ตัวเองกันเลยทีเดียว เนี่ย skill ธาตุน้ำเนี่ยโดนดอกละ 3,000 นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ใส่เสื้อธาตุน้ำมานะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill บ่อยสักเท่าไหร่นะครับ นานๆจะใช้ทีนะครับ โอ้โห มี skill auto spell ด้วยนะครับ ขนาดเศษยังมาเก็บแบบนี้คิดดู จริงถ้าเป็นเศษสาย auto spell นะแบบนี้เหมาะมากเลยนะครับ เพราะมันเดินตีได้เลยนะครับ เราเปิด auto spell เวทธาตุลมนะครับ แล้วก็เดินตีไปเลยนะครับ จะเป็นอะไรที่ เซ็กซี่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปขอ AB ก่อน อันนี้ก็แพงนะครับ ประมาณ 500 นะครับ ABT ครับ ก็เนี่ยขยะที่แพงนะก็มีหลายอย่าง อันนี้ประมาณ 500 นะครับ แล้วก็มีไซฟ้านี้ได้ประมาณ 300 นะครับ ผมก็มี 25 อันนะครับ แล้วก็ไซก้อนนี่ได้ประมาณ 200 กว่าๆนะครับ ก็มี 75 อันนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอาไปขายนะครับ แล้วก็พานาเซียก็ขายได้นะครับ พานาเซียนี่เขารับซื้ออันละประมาณ 1,200 นะครับ มันเป็นยา รักษาสถานะนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ามีแฟนแล้วรักษาแฟนไว้ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำพานาเซียนะครับ <laughs> เอาไปรักษาสถานะ มันใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าใครที่แบบว่า มีเพื่อนนะครับ แล้วสถานะไม่คืบหน้าสักทีนะครับ แบบ เพื่อนก็ไม่มีแฟนนะครับ เราก็ไม่มีแฟนเหมือนกันนะครับ แต่สถานะมันไม่คืบหน้า คือแบบมันอยู่ในโซนของเพื่อนอ่ะ ผมก็มี เทคนิคจะแนะนำอยู่นะครับ อยากฟังไหมนะ <laughs> จะแนะนำดีไหมนะ อันนี้คือแบบผมใช้มาแล้วนะ แล้วได้ผลด้วยนะครับ เทคนิคมันก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ คือเราชวนเพื่อนเรามากินข้าวที่บ้านนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในห้องครัวนะครับ แล้วเราก็ ไปทำกับข้าวนะครับ แล้วเราก็เรียกเพื่อนเข้ามาในห้องครัวนะครับ พอเพื่อนเข้ามาในห้องครัวเสร็จปุ๊บ เราก็หยิบแป้งขึ้นมานะครับ เป็นแป้งสำหรับชุบไก่นะครับ ชุบไก่ทอดเนี่ย เราก็เอาแป้งไปทาตัวเพื่อน แล้วเพื่อนก็จะงงว่าแกทำอะไรของแก <laughs> งงไหมท่านผู้ชมงงไหม ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย <laughs> คือเราเอาแป้งไปทาเพื่อนใช่ไหมเอาไปชุบแม่งเลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนก็จะงงนะ ว่าเอ๊ะ มาเอาแป้งมาชุบเราทำไมเนี่ย เราก็บอกว่า ก็เราไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอะ <laughs> อ๋อเข้าใจละ เพื่อนชุบแป้งทอด <laughs> สรุปสถานะที่เรา จะได้เป็นครับก็คือเพื่อนชุบแป้งทอดนะครับ <laughs> โอ้โหเล่นมุกอะไรเนี่ย โอ้โหเขาเวล70กันแล้ว ก็มีเศษมารับเคลือบลมนะครับ 10K นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเคลือบลมก็มาเคลือบได้นะครับ แต่ผมว่าผมไม่เคลือบดีกว่านะ เพราะ damage ผมมันก็300แล้วอะเนี่ย382แล้ว แต่ถ้าเราไปเคลือบลมเนี่ย damage มันจะได้ประมาณ700นะครับ เยอะเลยนะเยอะเยอะกว่าเดิมนะครับ ได้ประมาณ700เลยนะครับ แต่ผมว่า ถ้าเราไปเคลือบลมเนี่ย เราก็ต้องออกจากตี้นะครับ เราก็ต้องออกจากตี้เพราะว่าเราต้องไปเข้าตี้ของเศษนะครับถึงจะเคลือบได้นะครับ อาจจะทำให้เพื่อนเราประหลาดใจก็ได้นะครับว่าเราเอ๊ะอยู่ดีๆเราออกจากตี้เฉยเลยอะไรเงี้ย <laughs> เพราะงั้นแล้วก็ เวลไปแบบนี้แหละครับไม่ต้องไปเคลือบไม่ต้องไปอะไรนะครับ 10K อ่ะท่านผู้ชม เก็บซีกอนกี่อันนะได้ 10K <laughs> อันละ200 10 อัน 2,000 50 อันนะท่านผู้ชมได้ 10K เอ๊ะแต่ผมก็มี70กว่าอันแล้วนี่หว่า ก็โอ้โหคุ้มแล้ว ขยะก็คุ้มแล้วนะครับ แต่ถ้าการ์ดมันตกนี่ก็ ขายได้เหมือนกันนะประมาณ100,000นะครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้ให้อโคไลใช้สายบู๊นะครับเพราะมันจะบวก critical 9หน่วยนะครับ เฉพาะกับอาชีพอโคไลเท่านั้นนะครับ ก็ คล้ายๆกับการ์ด SS นะครับใส่กับอาวุธนะครับ ถ้าการ์ดตกนี่ผมก็จะให้พีทผมใช้เหมือนกันนะครับ นี่โอ้โหคริเริ่มถี่ เล่นมาตั้งนานแล้วแล้วผมยังไม่มีหมวกใส่เลยนะ เพราะผมว่าผมจะทำหมวก quest นะครับ ก็ น่าจะทำหมวกง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่นหมวกฟางอะไรแบบนี้นะครับ เอามาใส่ไปก่อนนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เรื่องอุปกรณ์สวมใส่ด้านบนนะครับ โอ้โห นี่มันคือ mini boss นะครับ ตัวนี้ mini boss เราต้องระวังนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะ ต้องล้มเพื่อ save ตัวเองเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับ พีทเธอคนนี้นะครับ <laughs> ที่ล้มเพื่อ save ตัวเองนะครับ แต่มันก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ mini boss แต่ถ้า drop การ์ดมานี่โอ้โหบอกเลยว่ารวยนะครับ เป็นการสำหรับ assassin ใช้นะครับ ถ้าเราเห็น Rogue นิ่งๆแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปแจมเขานะ เพราะเขาอาจจะกดกำลังกด skill อยู่ก็ได้นะครับ คือเราต้องรู้ว่าแต่ละอาชีพมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ นี่ job ผมอัพเลยนะครับ ตี้เรามีนักดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่านักดาบของเรา จะเก็บเวลได้เซ็กซี่แค่ไหนนะครับ อ้าว มายืนนิ่งอะพี่ <laughs> ผมมาแป๊บเดียวผมนี่ 58 เปอร์แล้วนะครับ ถือว่าไวมากเลยนะครับ ครึ่งชั่วโมงอ่ะผมจะได้ประมาณเวลหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าได้ไวมากนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็2เวลนะครับ ถ้าเทียบกับแซนแมนแล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า คนละเรื่องกันเลยนะครับ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ไม่มีพิษเดินตามด้วย โอ้โห ทำได้ไงครับเนี่ย โอ้โห ยังโหดอะ Assassin เซิร์ฟ Classic patch นี้บอกเลยว่าเดือดมากนะ Assassin เขาใส่อาวุธ Reflection นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเขาใส่ Power Touch นะครับ ให้เรารีบเอาออกทันทีเลยนะครับ ให้เรารีบถอดดาบออกนะครับ เพราะว่าดาบเราจะแตกนะครับ อันนี้เราก็ต้องรู้ด้วยว่า แต่ละอาชีพ skill มันเป็นยังไงนะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับเราถึงจะเล่น Ragnarok ได้อย่าง มีความเชี่ยวชาญนะครับ พอถ้าเขากด skill Power Touch ไปเรื่อยๆนะครับมันจะ เวลาที่เราตีไปเรื่อยๆเนี่ยดาบเราจะแตกนะครับ แต่ว่าขวานเขาจะไม่เป็นไรนะครับเพราะขวานมันจะไม่มีวันเสียหายนะครับ โอ้โหโลบเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ผมว่าจะเอาพีทบูมาที่นี่เหมือนกันนะครับ พอพีทเนี่ยมันใช้กระบองนะครับใช้กระบอง ถ้าเกิดว่ามันได้ skill buff ของพ่อค้าเนี่ยมันจะตีไวมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะ เอาพีทมาหรือว่ามองนะครับก็ใช้เป็น stunner นะครับธาตุลมนะครับ ก็จะตีได้แรงนะครับ ใครเอา Rogue มานะครับก็แนะนำให้จำ skill triple ของ Monk มานะครับ ก็จะเวลได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นมีดนะครับไม่ต้องใช้ธนูนะครับไหนนะเขาเดินมา steal นะแล้วก็ปล่อยเขาไปนะไม่ต้องไปว่าอะไรนะครับ นี่คิ บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ รักแค่หนึ่งเองนะครับ ผมว่าจะลงรักสัก30นะครับแต่ว่ายังไม่ลงนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเล่นไนคิโดยที่ไม่ต้องลงรักก็ได้นะครับ เพราะว่าในแพทหน้าเนี่ยมันจะมี ของที่มันบวก critical มาเยอะนะครับ ช่วงที่ high class เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำให้เรา critical ได้สูงเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงรักเลยนะครับ แต่ผมก็ว่าจะลงสัก30แหละเพราะว่าจะเอา Attack นะครับ มันจะได้ทั้ง Attack แล้วก็ได้ทั้งการหลบหลีกเลยนะครับแล้วก็ได้ critical ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มกว่านะครับที่เราจะไปลง DEX 50นะครับ เราแบ่งกระจายมันจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่านะครับแล้วก็ดีกว่าด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> อย่างโหดนะครับ Assassin patch นี้บอกเลยนะครับ damage นี่แบบมาอย่างเดือดนะครับ เอาเพื่อนมายืนทำอะไรเพื่อนไม่ตีอะเพื่อน โอ้โห โบลิ่งเบส โบที่ 50,000 นะครับไอ้ 5,000 เป็นสายโบนะครับเราสายคีโอ้โห ผมนี่ล้มเพื่อ save ตัวเองเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับ1ชั่วโมงที่เราเวลไปนะครับว่าเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะลองมาขายของกันดูนะครับ ก็เนี่ยจะมี อันนี้นะครับแล้วก็ ไซฟ้าซีกอนนะครับ ก็ได้ประมาณ 25,000 นะครับ ประมาณ 25,000 นะครับ เนี่ยครับ 25,000 นะครับ แล้วก็ ใบบูนะครับตีสักอันละ 2,000 นะครับ ก็ประมาณ 10,000 กว่านะครับ ตกแล้วได้ประมาณ 30,000 กว่านะครับ 35,000 นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับและเดี๋ยว วันหลังมีอะไรผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ